สวัสดีค่ะ รางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ล้าน เหลือเฟือ โพสต์ลอตเตอรี่ ยี่สิบสี่ ล้าน ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท ห้าเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท สองแปดห้า สามหกหนึ่ง เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท สามเจ็ดเก้า สี่สี่เก้า เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท แปดสาม ล่าสุดตลกชื่อดังอย่างเหลือเฟือ มกจก ได้โพสต์คลิปว่าตนเองนั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ ล้าน ซึ่งพอดูดีๆแล้วเลขผิดไปหนึ่งตัวถึงกับพูดไม่ออก ยี่สิบสี่ ล้าน อยู่ใกล้แค่เอื้อม โดยลอตเตอรี่ของเหลือเฟือคือ ห้าเจ็ดแปด สามเจ็ดหนึ่ง โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าผิดตัวเดียวเขาไม่ให้รางวัลปลอบใจหรอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ